ลุงจ๋า
ครับ
มันสูงมากเลย ทั้งสูงทั้งหวาดเสียวเออมันโยกเยกอ่ะ <laughs> ขอเบาะลองตอนลงได้ไหมหวานเจี๊ยบป่าท้อลองทำวันนี้นะคะเนื้อพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้จะพามาตามติดอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ก็คืออาชีพรับจ้างเก็บลิ้นจี่ค่ะ ตอนนี้อยู่กับลุงตีแล้วลุงตีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงตีจ๋าอุปกรณ์ในการเก็บลิ้นจี่มีอะไรบ้างจ๊ะ
ครับ พระองค์ครับที่ผมเอามาเจาะแล้วก็มาขึ้น
ก็คือเป็นไม้ไผ่ที่ลุงตีเอามา แล้วก็เจาะแล้วก็ยัดไม้เข้าไปอีกทีหนึ่งเอาไว้เพื่ออะไรคะอันนี้
ครับ เอาไว้ขึ้นไปยืนครับ
ปีนขึ้นไปเหรอ
ครับ
แล้วอุปกรณ์อื่นๆมีไหมคะ
ก็มีเข่งขึ้นเอาไว้ไว้ใส่ลิ้นจี่หักลิ้นจี่ลงมาแล้วก็มาใส่ลิ้นจี่
เข่ง อ่าโอเควันนี้จะขอเป็นลูกมือ
ครับ
งั้นหนูขึ้นได้เลยเนาะ
ได้แล้วครับ
โอเคลุงตีจับนะ
ครับ
จับนะอย่าให้ร่วงลงมาก็โอ้โห
ผมถอน
double <laughs> ไม่ง่าย
ไม่ง่ายยาก
พระองค์ลุงตีก็คือยาวไปสองเมตร โห ขาหนูสั้นเหรออ่ะ
อ้าวอ้าว
อีกเหรอ
ขี้ก้าวหนึ่ง
โอ้โหสูงมากเลยนะครับ ฉันก้าวไม่ถึง ลุงตี
ในการติดตั้งพระองค์จะต้องหาวิธีการยึดไว้ให้แน่นเหมาะสำหรับแต่ละพื้นที่ค่ะจากนั้นก็ต้องใช้ต้นกล้วยรองเอาไว้ไม่ให้พระองค์เคลื่อนในขณะที่เราปีนขึ้นไปขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาพอดูเลยนะคะส่วนการปีนขึ้นไปก็ยากไม่แพ้กันเพราะยิ่งสูงยิ่งเสียวแต่ไม่ว่ายังไงสุดท้ายเนยก็ขึ้นมาจนได้ค่ะ
ลุงจ๋า
ครับ
มันสูงมากเลย
โอ้โหเตี้ยแค่นี้
ทั้งสูงทั้งหวาดเสียว
นี่ขึ้นไปสุดนู่นเลย
ลุงขึ้นไปสู่นู้นเลยเหรอ โอเคดูยังไงว่าเก็บได้แล้วบ้าง
นี่นะถ้าเป็นไม้ต้นนี้นะเก็บได้หมดเลยเพราะว่าไม้นี้มันแก่แล้ว
แล้วก็คือเด็ดยังไง
หักกิ่งหักหักหักกิ่ง
หัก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 อันนี้เนาะ
อ่า อ่าอ่าหักเลย
หักที่ขั้วเลยเหรอคะ
หักให้ลงลงอีกหักอีกลงอีก
อีกเหรอ
ให้ลงรู้เลยลงอีก ลงไปที่ใบอะที่ใบมันที่มีใบ
ลงไปที่ใบโอเค อันนี้เหรอคะ
อ่า ใช่ด้านละ
ให้มันเหลือใบใช่ไหม
ต้องเหลือสิเพราะว่ามีใบไว้เดี๋ยวเราใส่ถุงเนี่ยเราต้องแต่งให้เขามีใบหน่อย
อ๋อ โอเคหักง่ายมากนะคะ
นี่อย่างนั้นละ อ่านั่นละแล้วใส่เข่ง
มันไม่ลงแข้งอ่ะ
ลงสิเข่งลุกมาเริ่ม
ว้าว น่ากลัวมากค่ะ
ต้นลิ้นจี่ที่เนยขึ้นมาลุงตีบอกว่าสามารถเลือกเก็บได้เลยเพราะว่าสุกหมดแล้วและถึงจะสูงจะเสียวแค่ไหนแต่สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการชิมลิ้นจี่สดๆบนต้นนั่นเองค่ะ
สุดยอด หวานเจี๊ยบ
คนรับจ้างเก็บลิ้นจี่จะย้ายพระองค์ไปเรื่อยๆตามต้นลิ้นจี่ที่พร้อมเก็บ บางต้นก็สูงจนต้องปีนเกือบสุดพระองค์เลยนะคะ พอเก็บจนเต็มตะกร้า ลิ้นจี่ก็จะถูกส่งมาด้านล่าง เพื่อนำไปคัดแยกขนาดต่อนั่นเองค่ะ
เรากลับจากสวนกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะลิ้นจี่ตอนนี้เยอะมากๆแล้วก็อยู่กับน้องโป้งด้วยน้องโป้งสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บ ก่อนอื่นเลยค่ะการคัดแยกต้องคัดยังไงบ้างคะ
ก็เอามาคัด กิ่งครับ
ค่ะ
บางทีมันมีกิ่งที่แซมอย่างเงี้ยครับก็เราก็จะดึงออกเพื่อที่จะแบบให้มันสวยครับถ้าเป็นลูกใหญ่ก็คือเราก็จะไปเป็นอันใหญ่แต่ถ้ามันจะมีลูกเล็กปนเนี่ยเราก็จะดึงออกเลยครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้ของน้องโป้งมีทั้งหมดกี่ไซส์คะเท่าเท่าที่ดู
ตอนนี้มีสองไซส์ครับก็ก็คือมีใหญ่กับกลางครับ
ค่ะ แล้วอย่างคนที่เราจ้างเขาขึ้น
ครับ
เราให้ค่าแรงเขายังไงอะคะ
ค่าแรงคนขึ้นหนึ่งพันต่อวันเลยครับ
รายได้ดีเหมือนกันนะคะหนึ่งพันต่อวัน
นะครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเราเป็นคนคัดเอง
ใช่ครับก็คือบางทีก็มีญาติญาติพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับมาช่วยคัด
อืม
สำหรับลิ้นจี่ของน้องโป้ง ขนาดกลางจะมีราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโล ส่วนขนาดใหญ่จะมีราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มีขายทั้งหน้าสวนและสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้อีกด้วยนะคะ
จริงๆลิ้นจี่นี่เขาเก็บช่วงไหนเดือนอะไรบ้างอะคะ
เอ่อเริ่มออกดอกจะเป็นเดือนธันวาคมครับแล้วก็คือเริ่มเป็นเม็ดประมาณเดือนกุมภาครับ
ค่ะ อือหือ
จะเก็บใช้ได้จริงๆเดือนเมษายนเป็นต้นไปครับ
ถึง
ก็แล้วแต่สวนแล้วแต่สถานที่ด้วยครับก็ถ้านั่นก็คือสิ้นเดือนเมษาครับของเราจะเก็บใหม่ทุกวันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือขายหมดก็คือวันรุ่งขึ้นก็หักต่อครับ
อ๋อคือ
จะหมดวันต่อวันครับจะไม่มีเก็บไว้เป็นค้างวันอะไรอย่างเงี้ย
วันต่อวัน อืมก็คือเหมือนสุกบนต้นแล้วเราเอามาขายเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะใกล้จะหมดเวลาที่ได้กินลิ้นจี่สดๆที่สวนแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากชิมแวะมาที่สวนลุงสวนได้นะคะที่จังหวัดสมุทรสงครามวันนี้ต้องขอบคุณน้องโป้งมากเลยนะคะขอบัคุณค่ะ
ครับ ใช่ครับ คร บสวัสดีครับ
ส่วนครั้งหน้านะคะป่าเท้าลองทำเนื้อจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพอะไรนั้นติดตามชมกันได้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง